อ้าว ได้แล้ว
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องไปหาปลาครับ ปลาที่เฮาจะไปหามื้อนี้เป็นปลาน้ำของครับ ช่วงนี้หน้าฝนก็เลยเฮ็ดให้ปลาขึ้นหลายครับ ก่อนที่เฮาจะไปหาปลา เฮาก็มาหาเหยื่อ และนี่เป็นเหยื่อที่จะเอาไปล่อปลาในมื้อนี้ครับ น้ำขึ้น ปลาก็ขึ้นเล่นน้ำครับพี่น้อง เบิ่งแม้ไทบ้านเฮาเพิ่นมาตึกสะดุ้งครับ หลังจากเฮาได้เฮือแล้ว เฮาก็จะพายเฮือไปหาบ่อนใส่เบ็ดเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ไปกับพวกหลานๆ ครับ และมือกล้องที่เห็นก็เป็นหลานครับที่ถ่ายให้ มันก็สิเป็นสั่นๆ นะครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาได้บ่อนจะใส่เบ็ดแล้ว เฮาก็เกาะเหยื่อใส่เบ็ดแล้วก็หย่อนลงไปเลยครับ มื้อนี้เฮามีเบ็ดบ่หลายปานใดครับพี่น้อง ก็คือมีเบ็ดอยู่ 10 กว่าหลังครับ ใส่ไปแล้ว แล้วก็ยามกลับเลยครับ นี่ส่วนมากปลาที่ได้หน้านี้ก็จะเป็นปลาลาดครับ อันนี้เป็นน้ำของเด้อครับพี่น้อง นี่คือผลงานของเฮามื้อนี้ครับ ก็จะมีปลาลาด ปลาขาว ปลาไนนำพี่น้อง มื้อนั้นก็คือฝนตกแฮงพี่น้อง นี่เลยผลงานของเฮามื้อนี้ ฝากติดตามแหน่เด้อครับ